ตัวอย่างมันตัวนี้ตัวนี้ตัวอย่าง ไอ้ตัวนี้มันเป็นไอ้นั่นหมดเลย ตัวที่เราเลือกไว้ ไง อันไหนที่ที่หลังสุดอะ
ระวัง ระวังมีดระวังมีด อันนี้
ใช่ครับ
กันเชื้อโรคได้
ใช่ครับ
มีหลายขนาดครับ
อันนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์
แกะดูนะอ๋อแกะดู
ผลิตภัณฑ์พลาสติกเหมือนกัน
อ่าแกะดูเลย
ใช่ครับส่งไปบริษัทเดียวกัน
ใช่ครับ
เมืองนอกเนี่ยคอนแทคเรามีลวดไหม
เอ่อยังไง
เห็นบางคอนแทคถ้าที่ประสบการณ์นะ
ของเราทุก item มีมีทั้งยุโรปนะครับ ของอเมริกาจะเป็นเอ่อ เอ่อของยุโรปเนี่ยจะเป็น type two ประมาณใหญ่
มีเมจิกอันใหญ่เลยไหมคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องรับผิดชอบต่อลูกค้าด้วยอะค่ะ
อยู่ตรงกลางนั่นแหละตรงข้างบน
แต่ว่าจำไม่ได้ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
แตกต่างกัน นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือใช้ทางการแพทย์เหมือนกันนะครับ material เหมือนกัน
เอมเมอรันก็ส่งของเอ่อส่งสินค้าออกเป็นประจำนะครับ ก่อนวิกฤตวิกฤตเรื่องเอ่อโควิดเนี่ย ทางเอมเมอรันก็ส่งมาตลอดนะครับก็ผ่านการตรวจของศุลกากรมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ส่วนยิ่งวิกฤตอย่างนี้ทางศุลกากรเองก็ตรวจเข้มนะครับ ขอทำความเข้าใจให้สื่อมวลชนเพื่อเผยแพร่ข่าวไปนะครับว่าการได้สิทธิ์ บี โอ ไอ คืออะไร บี โอ ไอ นั้นคือเป็นโรงงานนะครับที่ขออนุมัติบอร์ดการลงทุน นำวัตถุดิบเข้ามาผลิต แล้วส่งออกไปเท่านั้นนะครับเท่านั้น อายุวัตถุดิบหนึ่งปีนะครับ ถ้าหนึ่งปีผลิตไม่ส่งไม่ได้ส่งออกก็จะต้องถูกให้เสียภาษี ถามว่าภายในหนึ่งปีต้องการอย่างหน้ากากเนี่ย บอกต้องการจะเสียภาษีได้ไหม ได้นะครับ ก็ขออนุมัติบอร์ด บี โอ ไอ ว่าขอชำระภาษีศุลกากร ขายไปได้เลยครับสามสิบวันมาเคลียร์ ชำระภาษีถ้าไม่ชำระปรับสี่เท่าราคาของมีโทษจำคุกด้วย ทั้งหมดบอร์ดทาง บี โอ ไอ เป็นผู้ดูแลนะครับศุลกากรจะดูแลที่ประตูประเทศให้นำเข้าส่งออกและป้อนข้อมูลให้ บี โอ ไอ กำกับ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขอเรียนว่า การตรวจณวันนี้ที่เราตรวจสินค้าเนี่ย เราไม่ได้กลัวบริษัทที่แจ้งเป็นหน้ากากนะครับ ศุลกากรกลัวที่ไม่แจ้งเป็นหน้ากาก
ใช่
แจ้งเป็นผ้าเป็นผ้าขนหนูเป็นผ้าม้วน ซึ่งทุกวันนี้เราก็ต้องทำงานหนักมากโดยการเอ็กซเรย์เกือบทุกตู้ขาออกนะครับ ซึ่งเครื่องก็จะต้องพังกันไปข้างหนึ่งแน่ๆถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับแต่ไม่มีทางเลือกเป็นอื่น นั้นที่การบริษัทใดที่สำแดงเป็นหน้ากากอนามัยเนี่ย ไม่ไม่กลัวทางศูนย์กรไม่กลัวถือว่าโอเคตรวจแต่ว่าจำนวนเกินไหม คุณภาพได้ตามใบอนุญาตเขาไหมเท่านั้นเองนะครับที่ผ่านมาก็มีอยู่หนึ่งราย ในเดือนที่แล้วที่ถูกจับเกินจำนวนใบอนุญาตไป หกพัน ชิ้นแต่ไม่ใช่เออร์มาลันนะครับ นะไม่ใช่ ก็ก็เกินไป หกพัน ชิ้นไม่เยอะแต่ถือว่าเกินนะครับก็ก็ถูกจับกุมไปดำเนินคดีไปนะครับที่นอกนั้นไม่มีเคสอื่น นะก็ก็เรียนทำความเข้าใจกับให้เอเมอรัลด์ด้วยให้กับทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยว่าทำไมต้องต้องออกใบอนุญาต บี โอ ไอ เพราะมันเป็น contract ที่สัญญากันอย่างอย่างเนี้ยเขาลิขสิทธิ์นะครับที่จริงบริษัทไม่สบายใจอยากให้เราเบลอภาพ
ใช่ครับ
โลโก้เขาเพราะเขา เขาเพียงผู้รับจ้างผลิตแต่ลิขสิทธิ์ของรายนี้เป็นของต่างประเทศ
อืม
นะก็ทางผู้สื่อข่าวไปดูพินิจนะถ้าเบลอได้ก็เบลอให้หน่อย นะถ้าเบลอไม่ได้ก็หลบภาพเอาผมสัมภาษณ์เยอะๆไปแทนแล้วกัน <laughs> นะครับให้ให้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับตู้นี้เย็นนี้ต้องลาดโหลดขึ้นเรือแล้ว เราจะไม่ต้องตรวจปิดปิดแบตก่อนเที่ยงไม่งั้นตกตกเรือนะครับเสียหายเยอะนะครับ
อืม